เอาเท่ครับ ดีใจหลายครับดีใจหลาย ดีใจหลายครับ แบกรำเลยครับแบกตู้รำเลย
เลยดีแบกลำเลย
นี่ครับโอ้ดีใจหลายครับ
สมหวัง
สมหวังนะครับโอ้นี่ เดี๋ยว โอ้ สู้แล้ว
ไอ้มันก้อนแต่เนี่ยเงือบไม่แน่นี่ทำไม
โอ้ อะ
ช่วยกันทางนี้นี่
โอ้นี่เนี่ยมาช่วยน้อยเร็ว โอ้นี่ครับ โอ้ดีใจหลายครับดีใจ
แม่ถังก็ใช้ก็
เอาละครับ ดีใจนะครับดีใจนะครับหลวงปู่ช่วยจริงๆครับ ลำหน้าศาลนะครับโอ้ โอ้โห
ครับนี่ก็จะเป็น ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
นะครับ ท่านดีใจทั้งคณะเลยครับ FC นะครับ สาธุในตัวเลขนี้ด้วยครับ
ไม่ธรรมดาด้วยจ้ะ
ไม่ธรรมดาครับลีลาไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ลีลาไม่ธรรมดานะครับเนี่ยอ๋อนี่ฮะ ดีใจทั้งคณะเลยครับ เฮงๆกับตัวเลขนะครับ สาธุสาธุ
สุดยอดสุดยอด
โอ้ นี่
มาไม่ได้มา
สุดยอดสุดยอด โอเคโอ้ ไม่ไหวแล้ว แกว่าวถวายหลวงปู่เด้อ FC นะครับ
มาเร็ว
กดสาธุได้ใครเห็นแล้วกดสาธุนะครับ FC นะครับ
ๆมามามา ไม่มาไม่ได้นะเธอ มานี่ มานี่มานี่
แล้วครับผู้ใหญ่บ้าน แก้บนนะครับ FC แก้บนผู้ใหญ่บ้านนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านรุ่นนะครับ FC นะครับ เลือกตั้งของหลวงปู่ชนะนะครับก็มาแก้บนนะครับ จุดประทัดขอเลขหลวงปู่แล้วก็หัวหมูนะครับขึ้นว่าวถวายหลวงปู่ด้วย อ่ะ นี่เราจะไปดูการขึ้นว่าวถวายหลวงปู่นะครับ นางรำ แห่ว่าวถวายหลวงปู่นะ FC นะครับ สาธุ แห่ว่าวถวายหลวงปู่ครับ เอานะครับ แห่ว่าวถวายหลวงปู่ครับ แห่ว่าวถวายหลวงปู่นะครับ FC เด้อนะครับ นั่นแหละ ผู้ใหญ่เต็มที่เลยครับเนี่ย คือติดว่าวขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้ แล้วว่าวอะไรเนี่ย FC นะครับ เรามาตามตัวเลขประทัดนะครับ เลขประทัดขึ้นจุดขึ้นตอนขึ้นนะครับตัวไหนครับ
เลขงานเดียวกัน
เลขอันเดียวกันไหม
902
อ่ะครับขอดูหน่อย
ไม่เห็นอ่ะ
เออไปมันเคย โอ้ไหนไหนจ่อ
อ่ะ
นี่นะ
เลขอะไรนะ
902
902
เลข36 2ตัว
อ่ะ ตัวใหม่นะหันมาตอนนี้เลยชัดๆ902กับอะไรเนี่ย
36
36 902 36โอ้ตัวเก่าตัวนี้
เอา
นี่ไง36
ไปตรงเนี่ยนี่
ลองหันมาทางนี้หน่อยครับไม่ชัดเลย
นี่ตรงเนี่ยนะนี่สองตัว
โอ้ ถูกกันเลยตัวนี้
และนี่ล่างอันนี้ สามตัวบนน่ะ
902กับ26บอกทางนี้อ๋อ อันนี้แคปไทยแคปหน้าจอ FC แคป
อันนั้น 902อันนั้น36อันนี้
นี่ 362
362อ๋อ
ถูกแล้วตัดศูนย์ออก
9 อะไรนะครับ902เนาะ
ตัดศูนย์ออกเลย36มันถูกแล้ว
902 36นะครับ
อันนั้นก็
ดูไกล
อันนู้น
ขึ้นนะ
ครับขอบคุณครับ
มันจะคล้ายๆกัน
FC เลขประทัดค่อยรวยๆนะครับทาง
ชัดเลยครับชัดๆเลย
ใกล้เคียง902 36อันนี้ก็คือ
ไหนท่านผู้ใหญ่หัน
362
362 กับ 75 75แคปหน้าจอ
หน้ามาทางนี้หน่อยสิ
FC แคปนะไม่ชัดนิดนึงนะ อ่ะ เลขประทัดสวยๆนะครับ
จะได้เห็นเลขนี้ก็ให้ มีรวยนะครับทุกคนครับ
เฮงๆนะครับรวยๆครับ
เฮงๆนะครับ
ทุกคนนะคร
ประสบัผล
บ
ครับ
สำเร็จนะท่านผู้ใหญ่
ครับ
หลวงปู่ช่วย
ครับผู้ช่วยสำเร็จแล้วนี่ก็
ขอให้บารมีหลวงปู่ช่วยมีลูกมีโชคมีลาภทุกท่านนะครับผม
ได้ ส่งไม่ลาบ กันนะครับ
การงานก็ราบรื่น
สาธุ
ครับผม
362 75 เลข362
ครับ
เลขขึ้นประทัดถวายหลวงปู่นะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ครับผม
กับอะไรนะ
เดี๋ยวดูนะ
902 36
เดี๋ยวสรุปอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวเอาเขียนให้ FC ดูเลยจะได้ชัดนะครับ
ครับ
<coughs> เขาแล้วออกยาก
เอาแล้วออกยาก
นะครับ FC นี่ครับสาธุดีเด้อตัวเลข ประทัดถวายหลวงปู่ขึ้นว่าวถวายหลวงปู่ครั้งนี้นะครับมีเด้อนะครับ FC นะครับ ประมาณนี้นะครับ มีเด้อเลขนะครับ สาธุสาธุขอให้รวยๆทุกคนทุกท่านนะครับอ่ะปังๆเฮงๆสาธุสาธุ สาธุ นี่ครับ ต้นจะบกว่าวอยู่นู่นเลยครับ FC ว่าวขึ้นไปสุดหูสุดตาไปแล้วนะครับ ว่าวหลวงปู่ โอ้ มองเห็นเลย โอ้ ขึ้นไปสูงมาก สาธุ สาธุ อ่ะ FC เลขประมาณนี้เด้อ ขอให้ทุกท่านเฮงๆ รวยๆ นะครับ กับ <coughs> เลขถวายว่าวหลวงปู่สวงนะครับ สาธุ สาธุ ประมาณนี้นะ สาธุ สาธุ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ลำลากันไป ขอให้รวยๆ นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม